Happy birthday to you
To you Happy heart Hey hoo hoo Happy heart Hey happy heart Hey happy heart
Happy birthday โอ้ย ดังแมบเว้ย
Hey hoo hoo
Happy birthday
ตอนนี้อายุกับสามสิบเจ็ดปี
เดี๋ยวไม่ใช่เจ็ดสิบสาม
สามสิบเจ็ดลูก
เจ็ดสิบสาม
โอ้ใจเป็นฮะ
เอาแม่ ปานนั่นเลยตี
อืม
มาโถ
อายุกับสามสิบเจ็ดปีแล้วกันนี่กับหลายคือเก่าครับ
ครับ
เมื่อใดที่ภาพกูเศร้าเป็นนี่ขอลอง
โอเคครับแม่โลดไป ยีลา วันนี้วันเกิดย่านุ
ค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday
To you Happy heart Hey hoo hoo Happy heart Hey happy heart Hey happy heart
โอ้ย ดังแมบเว้ย
Hey hoo hoo
Happy birthday to you Happy birthday to you
งะงะ
Happy birthday Happy birthday ห่วยพ้น
Happy birthday
ห่วยพ้น เนี่ยลง
เธอ
นะ
ฉันเขิน
โอ้ย
ผู้ผู้ชายถือเค้กมาให้
โอ้ย
โอ้ยหามึงเอ้ย มึงสิไปเขินผู้ใส่สื่อเค้กให้เสียแตกยังกูเป็นผู้ซื้อ
เออ
เขาเป็นผู้ถือออกมา
เธอ
เออ
อิลีติลิโอ มึงก็บ่เสือกกูจะก่อนเนี่ยบอกเขายังไง เงินเงินปาด
เป่าถอมันสิละลายเหมือนแล้วนะ
เฮ็ดท่าบิดเมื่อกี้ไม่รู้ล่ะเฮ็ดท่าบิดเมื่อกี้ไม่ดู
ฮะ
เฮ้ย
โอ้
วันผัวไส้ไปตีกอบ
สู หนาคือเสียฟ้ามมาดิครับเป็นกระเทย เอาเป่าเค้กถอแม่ เป่าก้อนจังอวย เออ เอาข้างพี่ข้างพี่กับมีเป่าน้ำลูกไส้บัดนี้เขาลูกไส้
เอาขึ้นคือหลายแท้
หลายตัวเนาะ บ่ดับเอาไหม ครับอ่ะ
ขอโทษกูนอตเตือนไหม
ทำไมย่าเป่าเหมือนคนไม่มีแหงเลยคะ
อ่ะ เป่าอีก
ขอบคุณเค้กจากแม่พลอยครับอันนี้จากใคร
ครับ
จากแม่เต้ฮ่องกงครับขอบคุณทีมเถิงนะครับ
ครับ
อย่าฝ่าวเด้อมื้อนี้ข่อยว่าข่อยบ่รับงานในหมู่เจ้าบังคับข่อยรับเด้อ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับบักหลามื่นตาเนี่ยลูก ผมมันตาตีบ ขอบคุณครับ เออโอ้ย คือดีแท้
มามามัดขึ้นสูงเด้อ อย่าอย่าคนบ่เห็นปะนะ
คือผ่าออมเล็กหน่อยเนาะ ขอบคุณพี่ด้านะครับ
แม่อ้อยครับ
กลมแล้วดิ ขอบฮะ ขอบคุณ แม่อ้อยออสเตรเลียนะครับ ไปอีกแล้วบัดนี้
ลิโอ
แม่เต้จิราพรครับ
ละเขาก็สร้างบ่เกิดมือนี่พร้อมเพิ่นเนี่ยเนาะ
โอ้กูคือกูอยากเกิดปีละสามเทียดิ ขอบคุณบ้านฮักบอสน้อย ด้วยนะครับ
เอาใจเย็นครับพี่น้องแป๊บนึงแถมเวลาหอดเจ็ดโมงเช้าพุ่นละ
บอสน้อยเนี่ย บ้านฮักบอสนู บ้านฮักบอสนู มิตรเนาะ
ครับแล้วก็
ขอบคุณบ้านนางฟ้านะครับ
ของขวัญชิ้นพิเศษนะครับขอบคุณแม่พลอยนะครับคุณแม่บุญธรรมของบอสนก
เป็นตะเกิดได้แล้วเนาะ
นะครับที่ ซื้อแหวนวงนี้ ให้น้องอ๊ะอายนะครับ
ป้า
หยอกเอามือมาที่สวมให้แม่แยกอย่างไห้ตะบูไส้สวมแหวนได้ให้ลูกสวมน้ำเนี่ยเอานิ้วใด
นิ้วโป้
เดี๋ยว เอานิ้วซี่มา
ซี่ โอ้
นั่นแหละซี่เปลี่ยนซี่ไตได้แม่เอ้ย
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณแหวนนะครับแหวนไปก่อน
แหวนแม่พลอยครับ
แหวนแม่พลอยนะครับขอบคุณมาลัยทุกบาทนะครับแล้วก็ขอบคุณเค้กแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับที่ส่งมาทาง Facebook นะครับทางขอความทางไลน์นะครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับตอนนี้อายุกับสามสิบเจ็ดปี
เดี๋ยวไม่ใช่เจ็ดสิบสาม
สามสิบเจ็ดลูก
เจ็ดสิบสาม
เอาแม่
โอ้ใจเป็น ฮะ
ปานนั่นเลยตี
อืม
แม่โถ
อายุกับสามสิบเจ็ดปีแล้วกันนี่กับหลายคือเก่าครับ
ครับ
เมื่อใดที่ภาคกูเศร้าเป็นนี่ขอลอง
โอเคครับแม่ของขวัญบอสนกวันนี้แม่รู้ไหมว่าอะไร
ครับขอบคุณหลายๆอะไรครับ
ที่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์
ครับ
คือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของบอสนุนะครับนกพงศกรขอมอบรายได้ไลฟ์สดทั้งหมดในไลฟ์นี้ให้เป็นของขวัญแม่นุนะครับ
ขอบคุณครับ
ประมาณสามแสนเจ็ดนี่แหละเนาะแม่เนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมสั่งเพจมาขึ้นกูเด้อ เอา
กูกะสิสั่งกูสั่งไปแล้วลืมบอก
บอสนุ ตี ครับผมวันนี้